สวัสดีครับ มาถึงคลิปที่สองนะครับของการใช้งาน Clipchamp นะครับ จากครั้งที่แล้วเราทำตัวของการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของเทมเพลตนะครับเทมเพลตแรกจะเป็นเรื่องของสไลด์โชว์ครับ ผมคลิกที่สไลด์โชว์เข้าไปนะครับ ในตัวสไลด์โชว์ตัวนี้เป็นการเอาภาพนิ่งมาต่อกันเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัว transition หรือว่าการเปลี่ยนของรูปแต่ละส่วนเข้าไปนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หก แบบตรงนี้นะครับอ่ะเรามาดูแบบแรกเลยนะครับ เวลาเรากดที่แบบของเทมเพลตนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างบอกว่ามีระยะเวลาของรูปตัวนี้ประมาณ สิบแปด วินาทีนะครับ การเปลี่ยนรูปเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ อัตราส่วนอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็คือเราใช้อัตราส่วนอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า เวลาเราทำวิดีโอสำหรับ YouTube หรือว่าหน้าจอมือถือทั่วไปนะครับ ถ้าเราจะต้องการใช้เทมเพลตนี้เราก็คลิกที่ใช้เทมเพลตนี้นะครับ เขาจะใช้เวลาดาวน์โหลดนะครับตัวเทมเพลตและรูปภาพต่างๆจากในอินเทอร์เน็ตมานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้โปรแกรมนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเนาะ แล้วก็อาจจะรอสักครู่นะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ เราจะได้อยู่สองส่วนที่เห็นชัดๆนะครับ อย่างแรกก็คืออันนี้ก็คือตัวสต็อกของรูปภาพเรานะครับ แล้วก็มีเพลงนะครับ ต่อมานี่คือ timeline ครับ ด้านบนจะเป็นทิปนะครับ จะเป็นเทคนิคว่าเราควรจะจัดการยังไงกับรูปต่อไปนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้แล้วเราลบทิ้งได้นะครับ อ่ะ ผมเลือกลบทิ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอารูปของเราแทนที่รูปของเขา เราจะทำแบบนี้ครับ อย่างแรกเราจะต้องนำสื่อเข้ามาก่อนครับ ก็กดที่บวกทางด้านมุมซ้ายนะครับ แล้วก็เรียกดูไฟล์นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ เหมือนเดิมครับ เราสามารถที่จะนำเข้าไฟล์ทีละหลายๆไฟล์ได้โดยการคลิกคลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็กด Open นะครับ แล้วเราก็จะต้องรอในการที่จะอัปโหลดไฟล์ตัวนี้ไปยังอินเทอร์เน็ตนะครับ เวลาเราจะใช้นะครับ เราไม่ต้องลบตัวนี้ทิ้ง เราใช้วิธีการแบบนี้ได้เลยครับ เช่น สมมุติว่าผมต้องการให้รูปนี้เป็นรูปแรกนะครับ ผมจะลากรูปนี้ แล้วก็มาวางบนรูป แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ในตัวไทม์ไลน์ของเราตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็มีเหมือนลูกศรวนๆสองรอบแบบนี้นะครับ ผมปล่อยเมาส์ รูปที่เราเลือกจะมาแทนที่นะครับ จะมาแทนที่รูปของเขาอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมเลือกรูปต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสไลด์โชว์ตัวนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งแบบนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่ารูปนี้จริงๆแล้วมันเป็นรูปแนวนอน แต่ว่าของเขาเป็นรูปแนวตั้ง เราก็จะแก้ไขนิดนึงนะครับ ไปที่แปลงตัวนี้แล้วก็หมุน โอเคนะครับ จัดให้พอดีเต็มหน้ากดด้านนี้นะครับ ตัดให้พอดีหน้านะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าเราอยากได้รูปต่อไปล่ะทำยังไง ให้เพื่อนๆกด Ctrl แล้วก็ตามด้วย D ครับ จะเป็นการ Copy รูปแบบอันสุดท้ายออกไปเรื่อยๆ เช่นผมกดสักสามครั้ง จะได้รูปแบบนี้ต่อออกมานะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ สมมุติว่าผมต้องการรูปนี้แทน ผมก็ลากแล้วก็มาปล่อยตรงนี้ ผมต้องการรูปนี้แทน ลากแล้วก็ปล่อยแบบนี้ เห็นไหมครับ ลากแล้วก็มาปล่อยวางไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ สิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมคือตัว add transition นะครับ ก็คือ add การซ้อนกันของรูปนะฮะ การเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปอีกรูปหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดบวกไปแล้ว โปรแกรมเนี่ยจะมีการเพิ่มคำสั่ง transition นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงการเปลี่ยนฉากตรงนี้นะครับ เราเลือกสิ่งที่เราอยากได้เลยนะครับ เช่น จางหายไปด้วยสีขาวอย่างเงี้ยครับ ก็คลิก transition ไปเรื่อยๆนะครับ cross blur โอเคนะครับ อ่ะ เราลองมาดูนะครับตัวนี้ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราอยากเพิ่มตัวหนังสือเข้าไปนะ เป็นข้อความ เราคลิกที่ข้อความนะครับ อืม ผมลากจากตรงนี้เข้ามานะครับ ผมลองเลื่อนดู โอเค ผมคลิกที่ตัวหนังสือคำว่า smoke ตรงนี้นะครับ มากดที่ข้อความนะครับ ผมพิมพ์ตัวหนังสือใหม่เข้าไปนะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่ ดี เอ็น ลงไป ผมใส่ข้อความใหม่เข้าไป อ่ะ โอเคนะครับ ลองกดดู โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เรามาดูเพลงนะครับ โอเค ผมลากจากตรงนี้เข้ามาใส่ตรงนี้นะครับ ผมเอาเพลงเข้ามาใส่ใน timeline นะครับ แต่เนื่องจากว่าเพลงมันยาวเหมือนเดิมครับ ก็คลิก ลากหัวอ่านที่เป็นเส้นสีขาวนะครับ มาตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการตัด กดกรรไกรหรือว่าแยกนะครับ จากนั้นคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ถังขยะ delete ทิ้งนะครับ ก็จะได้แบบนี้ สั่งจางออกด้วยนะครับ สั่งให้เสียงเขาจางออกได้นะครับ ก็มากดตรงนี้ ประมาณนี้ ถ้าไม่เต็มเราลากมาใหม่นะครับ <coughs> ถ้าไม่ชิดข้างหน้าเราลากมาใหม่ แบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อได้แล้วเราสั่งส่งออกนะครับ เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ชื่อแบบเดิมก็ได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาส่งให้เราเซฟไฟล์มาให้เราแล้วในเครื่องนะครับ ก็กลับหน้าหลัก มาแถมการทำสไลด์โชว์กันอีกหนึ่งอันนะครับ เรามากดที่สไลด์โชว์เหมือนเดิมนะครับ สไลด์โชว์กิจกรรมผจญภัยสนุกๆกับองค์กร จะเห็นว่าอันนี้รูปมันจะมีลักษณะเหมือนกับเคลื่อนที่หรือว่า zoom in เข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองใช้ตัวนี้กันดูนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เขาจะโชว์ลักษณะของการแสดงผลรูปออกมาให้เราดูนะครับ ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ อัตราส่วนก็ สิบหกต่อเก้า เหมือนเดิมนะครับ กดใช้เทมเพลตที่นี่เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวโปรแกรมก็จะโหลดตัวเทมเพลตหรือว่าตัวรูปออกมานะครับ รวมไปถึงเพลงด้วยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีสอง timeline เหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกก็คือตัวรูปภาพ อย่างต่อมาด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ ส่วนนี้เราลบทิ้งได้ครับ ถ้าเราจะเอารูปเข้ามาใน timeline ของเรา เราจะต้องกดบวกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเรียกดูไฟล์นะครับ แล้วก็ไปดูในโฟลเดอร์ของเรานะครับ เลือกรูปพวกนี้นะครับ เราสามารถนำเข้ารูปภาพพร้อมกันได้หลาย ๆ รูปพร้อมกันนะครับ กด Open สักครู่นะครับ เพื่อรอโหลดรูปภาพนะครับ ลากมาแล้วก็เอาไปวางข้างบนเหนือรูปภาพบน timeline ของเรา ให้เปลี่ยนเป็นกรอบสีเขียวเส้นประแบบนี้นะครับ เขาจะไปแทนที่รูปเดิมนะครับ เราไม่ได้ใช้อันนี้เราสามารถคลิกแล้วก็ลบทิ้งได้นะครับ หรือจะกด delete ตรงคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ จะเห็นว่าหนึ่งตัวรูปมันกลับมาเนื่องจากว่ารูปต้นฉบับของอันเนี้ยมันไม่ได้ถูกหมุนมาอย่างถูกต้องนะครับ วิธีการของเรานะครับ ก็คลิกที่รูปหนึ่งครั้งนะครับ สั่งให้จัดพอดีกับหน้านะครับ แล้วก็ไปกดแปลงแล้วกดหมุนตรงด้านนี้นะครับ อ่าก็จะหมุนให้เราเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราสามารถดูรูปง่ายๆได้ผ่านทางการลากหัวอ่านตรงนี้นะครับ ที่เป็นเส้นสีขาว เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งนี้ภาพเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ คลิกพอดีเฟรมสั่งหมุนนะครับ โอเค เรียบร้อย อาจจะใส่ตัวหนังสือเข้าไปนะครับ ก็กดที่ข้อความทางด้านซ้ายนะครับ ผมลากตรงนี้เข้าไปนะครับ ไว้บน timeline ผมต้องการให้เป็นแค่ตัวหนังสือเฉยๆแบบนี้สีดำนะครับ คลิกที่ตัวหนังสือแล้วก็มาพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ อ่าฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อยเราอาจจะใส่เพลงได้นะครับ ก็คลิกที่สื่อของเรานะครับ ที่มันมีเพลงติดมา เราก็เลือกเพลงกดบวกใน timeline ก็ได้ครับ โอเค เหมือนเดิมเพลงจะยาวขึ้นกว่า timeline ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ลากหัวอ่านนะครับ หรือเส้นตรงกลางสีขาวแบบนี้นะครับ คลิกที่ timeline ที่เราต้องการตัด แล้วก็มากดกรรไกรกดแยกนะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาลบทิ้งนะครับ ส่วนตรงนี้ผมสั่งให้มันจางออกแบบนี้ ตัวเสียงเพลงก็จะค่อยๆ fade ลงนะครับ แบบนี้ ผมอาจจะใส่ ข้อความเพิ่มนะครับ ระหว่างตรงนี้นะครับ เป็นตัวหนังสือที่อยู่มุมขอบล่างแบบนี้นะครับ ผมลากตรงนี้เข้ามาวางบน timeline ตรงนี้สามารถมี timeline ที่ซ้อนกันได้หลายอันนะครับ โอเคนะครับ คลิกที่ข้อความนะครับ แล้วก็ มากดเมนูด้านบนนะครับ ปรับสีนะครับ ข้อความพื้นหลังนะครับ ปรับความใส ได้หมดนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าขนาดของตัวหนังสือใหญ่ไป ผมจับไปที่มุมตรงนี้แล้วย่อมันลงแบบนี้นะครับ อาจจะย้ายขึ้นมาด้านบนแบบนี้ โอเคนะครับ อ่า ผมลอง เพลย์ดูใหม่ที่เห็นไหมครับ เลือกเป็นสี ดำ อ่ะเทาดีกว่านะครับ โอเค แบบนี้ ก็กดที่ส่งออกเหมือนเดิมนะครับ ผมก็กดเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรม Export ไฟล์ที่เราเรียงไว้ใน timeline ออกมานะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้นะครับ ตัวสไลด์โชว์ตัวนี้มีการซูมภาพด้วยนะครับ ทำให้มันรู้สึกว่าไม่นิ่งนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหว คนดูจะไม่เบื่อนะครับ ผมกลับหน้าหลักนะครับ ทีนี้พอเราอยู่ในหน้าหลักเนี่ย เราจะเห็นว่าไฟล์งานที่เราทำทั้งหมดมันจะมากองอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราสามารถที่จะคลิกเข้าไป แก้ไขหรือทำเพิ่มเติมต่อจากตรงนี้ได้นะครับ สรุปในคลิปนี้นะครับ คือการทำงานเป็นสไลด์โชว์นะครับ คือการเอาภาพนิ่ง แล้วก็มาเรียงบน timeline ใส่เพลง ใส่ตัวหนังสือเข้าไป รวมถึงอาจจะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซูมนะครับทำให้มีการเคลื่อนไหว แล้วก็คนดูไม่รู้สึกเบื่อนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาดูเพิ่มเติมนะครับของตัว Clipchamp นะครับ โปรแกรมตัดต่อฟรีที่มากับตัว Windows นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ